สวัสดีค่ะพิซซ่ามนุษย์ตึง วันนี้นะคะเราจะมาพูดในหัวข้อเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะโดยสาเหตุส่วนใหญ่นะคะของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมของเราเองเนี่ยแหละ พฤติกรรมการใช้งานซ้ำๆเนาะเดิมๆบางคนนะคะก็จะเกิดจากการที่แบบว่านั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งนานๆหรือบางคนก็คือก้มยกของ คือบางคนก้มยกของหนัก บางคนก็เกิดจากการเอี้ยวตัวบิดตัว แล้วก็ตัวไอ้หมอนรองเนี่ยเกิดการเรียกว่าปลิ้นมาด้านหลังอะไรแบบนี้นะคะ บางคนนะคะก็จะปลิ้นไปทางขวาก็จะมีชาร้าวลงขาข้างขวา บางคนปลิ้นไปด้านซ้ายก็จะมีทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันค่ะ อาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ก็จะมีการปวดหลังเนาะแล้วก็มีชาร้าวลงขาค่ะ บางคนก็ปวดสะโพกชาร้าวลงขาค่ะ ในข้างที่หมอนรองมันปิ้นไปนะคะ โดยคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยการเคลื่อนไหวก็จะค่อนข้างลำบากเนาะโดยเฉพาะท่าก้มก็จะมีอาการปวดร้าวมากขึ้นด้วยค่ะ ระยะของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ก็จะมีด้วยกัน4ระยะค่ะ โดยระยะที่ 1 กับระยะที่2นะทางกายภาพก็สามารถที่จะจัดการได้มีท่าบริหารเสริมให้ตัวไอ้หมอนรองเนี่ยมันปิ้นกลับเข้าไปได้นะ แล้วก็ส่วนระยะที่3เนี่ยก็ 50-50 อยู่ที่พฤติกรรมของคนไข้ว่าร่วมมือกับเราขนาดไหน ส่วนระยะที่4นะคะอาจจะมีอาการที่ปวดมากแล้วก็ไม่ไหวละอาจจะแนะนำให้พบแพทย์หรือผ่าตัดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าบริหารนะที่จะปั๊มให้หมอนรองกระดูกกลับเข้าที่นะคะ โดยท่าบริหารก็จะมีเป็น step by step ไปนะคะ ใครทำได้ก็คือทำตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ข้อสำคัญข้อหนึ่งนะคะ ที่ระหว่างทำแล้วถ้าเกิดอาการปวดมากขึ้นหรือรู้สึกหนักขึ้น แนะนำให้หยุดทำนะคะ แล้วไปปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดนะคะ เริ่มแรกนะคะก็จะเป็นท่าตั้งศอกก่อนเลย แล้วก็ลองเช็คอาการดูนะคะ ว่าคนไข้มีอาการแบบปวดมากขึ้นไหมสำหรับคนที่มีอาการปวดมากขึ้นเนาะยังไม่ต้องไป step ต่อไปเลยค่ะ ให้เราเนาะเปลี่ยนจากท่านี้ก่อนมาเป็นท่านอน โดยการใช้หมอนรองใต้ท้องนะคะ จากนั้นเนาะก็หันศีรษะไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ท่านี้นะคะก็จะใช้แรงโน้มถ่วงในการที่จะดึงเรียกว่าหมอนรองกระดูกกลับเข้าที่นะอะไรแบบนี้ ซึ่งอาจจะทำทุกชั่วโมงก็ได้ชั่วโมงละประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาทีก็ได้ค่ะ step ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำต่อเลยนะคะ โดยการตั้งศอกค่ะสำหรับคนที่ไม่มีอาการนะคะ โอเคค่ะ ให้เรานะคะลองตั้งศอกเสร็จปุ๊บค่อยๆขึ้นลงช้าๆนะประมาณ 10 ที แบบนี้ค่ะ ตาม รูปแบบเลย ลองดูว่าอาการมากขึ้นไหม ถ้าอาการน้อยลงไม่มากขึ้น แนะนำให้ทำ step ต่อไปได้ แต่ถ้าอาการมากขึ้นให้ย้อนกลับไปทำ step ก่อนหน้านี้เนาะ คือเอาหมอนรองใต้ท้องนะคะ โอเค อย่างนี้คือไม่มีอาการนะคะ เราก็จะทำ step ต่อไปเลยนะ โดยการที่ให้ยกขาทั้งสองข้างขึ้นช้าๆค่ะ และเช็คดูว่ามีอาการไหม ถ้าอาการปวดหรือร้าวมากขึ้น แนะนำให้หยุดเนาะ ก็คือทำ step ก่อนหน้านี้ก็คือไม่ต้องยกขา เป็นแค่อย่างนี้10 ที ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าอาการไม่มีละหรือว่าดีขึ้น เราก็จะทำท่านี้เนาะ แล้วก็ค่อยๆลง ขึ้นช้าๆเหมือนเดิมค่ะ อาจจะประมาณ 10-20 ทีเพื่อเช็คอาการดูก่อนนะคะ ถ้าอาการน้อยลงก็คือทำต่อได้เลย แต่ถ้าอาการมากขึ้นก็คือให้หยุด โอเคค่ะ อย่างนี้ก็คือสบายมากละ ไม่มีอาการ เราก็จะมา step อีกต่อไปเลยค่ะ โดยให้เราเหยียดขาก่อนนะ จากนั้นค่ะ เอามือดันพื้นได้เลย แล้วเช็คอาการดูนะคะ ว่ามีอาการปวดเพิ่มขึ้นไหม ถ้าปวดเพิ่มขึ้นหรือไม่ไหวอะไรแบบนี้ค่ะ ให้เราลองเช็คดูก่อน 10 ทีนะ ว่าลองทำแล้วว่าอาการของเราเบาลงไหม ถ้าเบาลงสามารถทำต่อได้ แต่ถ้าหนักขึ้นย้อนกลับไป step ก่อนหน้านี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ โอเค ซึ่งท่านี้นะคะ ถ้าใครทำแล้วรู้สึกสบายไม่มีอาการปวดอะไรเพิ่มขึ้นนะ ก็จะเป็นการปั๊มหมอนรองกระดูกกลับเข้าที่นะ สามารถทำได้ประมาณ 10-15 ทีเนาะ นับเป็น 1 เซต แล้วก็วันหนึ่งทำ3ครั้งต่อวันค่ะสำหรับท่าบริหารที่ให้ไปทั้งหมดนะคะ ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนนะคะ อย่าข้ามขั้นเด็ดขาดนะคะ เพราะบางคนเนี่ยพอข้ามขั้นแล้วมันอาจจะเป็นท่าที่ยากเกินไปไม่สามารถทำได้ อาการอาจจะทำให้หนักขึ้นได้นะคะ ส่วนระหว่างทำแล้วถ้ารู้สึกว่าอาการปวดมากขึ้น ให้หยุดทำทันทีนะคะ ไม่ต้องฝืนให้ไปปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมี condition ที่แตกต่างกัน ต้องมีการวินิจฉัยอย่างละเอียดค่ะ และส่วนในคลิปหน้านะคะ เราก็จะมีการเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดหมอนรองกระดูกซ้ำนะคะ หรือทำให้คนไข้แข็งแรงขึ้นนะคะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงติดตามในคลิปหน้านะคะ แต่คลิปนี้อย่าลืมกดกำลังใจให้นะคะ คือกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พีชด้วยค่ะ วันนี้พีชต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย